อ้าวลืมไป
แล้ว เอา แล้วเรา เออเพราะเราลงแล้ว
First blood.
Supply box here.
Thanks.
Supply box here.
Supply box here.
The revived flight will arrive in one minute.
Supply box here.
Chip terminal is almost ready.
คืออะไรเนี่ย
Supply box here.
ไม่ยัง
<laughs> ต้องหาเอา
Engaging the enemies. Enemy down.
The safe zone is collapsing.
Engaging the enemies. Enemy down. Grenade here.
Engaging the enemies. Enemy down. The airdrop is coming.
Airdrop. The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered. E M P drone is ready.
อ่ะ อัปเกรดนิว ออกแพทใหม่ให้ลำบากเลย ไม่ลำบากซะแล้ว โอ้ อาร์ พี จี
Airdrop.
The airdrop is coming.
โอ้
Engaging the enemies.
Airdrop.
Enemy down.
อ่า ที่สูง
The revived flight will arrive in one minute.
อืมอืมอืมสูงสูง
The E M P drone is ready.
อ่าวันนี้บอททำไมยะ อย่าละ โอ้โห ไม่ ไม่ละอันนี้อะไรนี้ โนซีซี ชื่อแม่ ซึ่งไม่ใช่ได้
The airdrop is coming.
Airdrop.
โอ้โหสอบไปวะเนี่ย อ๋ออะไร
Airdrop has been delivered.
อ๋อว่าไงมือสามโอ้โห thank you มือสาม งั้นต้องโอ้โหติดนิ่ม มาเพื่อ อ้าวเพื่อนเพื่อน ทางซ้าย ไปทางซ้ายเพื่อน ทางขวาเนี่ยออกทางที่ไหนล่ะ
Engaging the enemies. Enemy down.
The revived flight will arrive in one minute.
แววโอ้ยไม่มี
The airdrop is coming.
ทำไมวันนี้ไม่เจอคนเลยวันนี้เฮ้ เยอะนะบอทโอ้
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
น่ะ เหยียบเลยมึง มีไฟใช่ไหม ขอแล้วกัน
The safe zone is collapsing.
ไอ้โดนลูกเมืองไฟไปซะแล้ว อืมรถถัง มีรถถังอยู่ข้างหน้า วงสุดท้ายมาอย่าง อย่างนี้ครับ โอ้โห เข้าห้องนี้หมดไม่มีคนเลยว่ะ สกินลอรี่
The airdrop is coming.
มาสามไปเพื่อน โอ้โห
Supply box here.
หนึ่ง ร้อยนัด
The revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ย มันได้ยินเสียงอีก
Enemy down.
โอ้โหเอาหัว อีเซอร์ เพื่อนมันอยู่หัวเราเอาอะเอาเปล่าเพื่อนเบอร์หนึ่งเบอร์สาม มาลองเอาหัวเราไม่ช้านี้เออ <laughs> ลงมานี่ เมืองทำอินโลนี้ สกินโลนี้
Enemy spotted.
เจอคนเหรอ
Half of the teams are eliminated.
เจอคนแล้วเจอบอท
Never mind.
แป๊บหนึ่งเหมือนแบบ สกินโลนี้ ไม่ได้ใส่ปืนทองมาเอาใส่มาดีกว่า ต้องใส่มาโอ้หลอนเองเฮ้ยเอ้ย มาสาม มือเราเพื่อน มือทองนี่ มือเห็นไหมของดี
ไทย
The airdrop is coming.
ว่าไงเบอร์สาม ฮัลโหล เอาอะไรเหรอ เอาอะไรเพื่อนฮัลโหล
วัด อ๋อ
อะไรวะ
Airdrop has been delivered.
เอาอะไรเพื่อน
Let's go. อ่ะ
อะไรวะ เอาเอาลงแค่นี้ เดี๋ยว พอขอร้องเลยใครอยากรักใครไหม ไม่มีหาย
The revived flight will arrive in one minute.
อืม What?
Engaging the enemies.
No สิ่ง มือหนึ่งจะขับไม่ได้ มีพอใครพังนี่ไหมเนี่ย
Chip terminal is almost ready.
Enemy spotted. Never mind.
เจอคนเหรอ โอ้ยสิงเท้า ร้อยเพื่อน
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
โอ้ย ดอกมี ต้องแอร์ดอกมี สี่หมื่น ไปไหนวะ แล้วรถใคร ถ้า มันรถใครนี่
Enemy down.
เรียบร้อย
Airdrop has been delivered.
รถสไนด์อะไร จริงสุด จริงจริงแล้วหมดตัวไหนอ่ะ เออสไนด์ใหม่
The last revived flight will arrive in one minute.
เอออย่าชน สนให้กระเด็นเลย หลังคานี่มีของเนี่ย เฮ้ยเสียงเท้า ไอ้บอดชี้นะ มึงจะไปไหน มึงไปเผาซะมึง หมดอีก
Down to the last five teams.
เดือดขาดแล้วแม่ สองคน เหลืออีกสิบสองคนเท่านั้นนั้นนะ อืม มือไม่แน่นว่ะ
Drone is ready.
มือโคตรแน่นเลย แมกกาซีนไม่ใช้ ปืนสลับปืน อะไรใช้นี่อีก อีกเก้าคนท้าย เสียงปืน เพื่อนเดินหาบอทนะเพื่อน ยังไงเราคนยังเจอบอทแล้วแหละ อืมอยากเจอบอทไม่ให้สามคิว มีบอทให้ยิงหัวคมๆไหมเนี่ย เอาเหรอบอทไม่มีตัว วิ่งกลับ ต้องวิ่งมาทำไม เฮ้ยมี
Airdrop is coming.
มีของเพื่อนโอ้โหขอรับ ทีมเบอร์สองเขารับมาแล้ว
Only two teams left,
พี่มา ครับมึง
getting close to victory. Chip terminal is almost ready.
เหลือตัวเดียว เบอร์หนึ่งขอคิวโอ้ฟัก ไอ้ โอ้สามคิว เย่